วิธีลดพุงที่เร็วที่สุด ไม่ใช่อดอาหาร ไม่ใช่ลดแป้ง ไม่ใช่ซิทอัพ แต่เป็นการลดอินซูลิน ให้ต่ำลงให้เร็วที่สุด ที่คุณลดพุงเท่าไหร่ก็ไม่ลงสักที อาจเป็นเพราะว่าร่างกายของคุณไม่ได้เปิดโหมดเผาผลาญไขมันเลยทั้งวัน และบางคนถึงแม้จะไม่อ้วน แต่ก็อาจจะมีพุงยื่น เพราะคนที่ผอมก็อาจมี visceral fat หรือไขมันในช่องท้องได้ค่ะ มันคือไขมันที่สะสมอยู่รอบๆตับ ลำไส้ และอวัยวะภายใน ซึ่งแตกต่างจาก subcutaneous fat หรือชั้นไขมันใต้ผิวหนัง และ visceral fat นี่แหละค่ะ คือภัยเงียบต่อภาวะดื้ออินซูลิน หรือ insulin resistance ถ้าคุณอยากลดพุงได้ คุณต้องรู้กลไกนี้ก่อนค่ะ เมื่อคุณกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรต เช่นข้าว เส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมปัง หรือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาล ร่างกายจะเปลี่ยนอาหารเป็นน้ำตาล และเมื่อน้ำตาลพุ่ง อินซูลินก็หลั่ง และช่วงเวลาที่อินซูลิน spike แบบนี้ ร่างกายจะเก็บพลังงาน สะสมไขมัน แทนที่จะเผาผลาญมันออกไป ถ้าอินซูลินยังสูงอยู่ คุณก็จะอยู่ในโหมดเก็บสะสมไขมัน หรือ fat storing mode ไม่เกิดการเผาผลาญไขมันขึ้นเลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการเผาผลาญไขมัน คุณต้องเข้าสู่ fat burning mode หรือโหมดเผาผลาญไขมันให้เร็วที่สุด วิธีก็คือจำกัดเวลาในการกินอาหาร หรือการทำ intermittent fasting เพื่อให้ร่างกายได้พักจากการหลั่งอินซูลิน ตอน break fast ให้เริ่มต้นด้วยอาหาร fiber rich food หรืออาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่นผักใบเขียว และทานอาหารที่มีโปรตีนและไขมันดีสูง เพื่อช่วยควบคุม postprandial insulin หรืออินซูลินหลังอาหาร ออกกำลังกายตอน fasted state หรือตอนท้องว่าง ร่างกายจะเข้าสู่โหมด metabolic switch ได้ง่ายขึ้น ก็คือเปลี่ยนโหมดเผาผลาญไขมัน กระตุ้น fat oxidation ดึงไขมันที่พุงออกมาใช้เป็นพลังงานได้ค่ะ ฟังดูเหมือนง่ายและหลายคนก็รู้หลักการนี้อยู่แล้ว แต่ทำไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะว่าหิวบ่อย เหนื่อยง่าย แล้วก็คุมอินซูลินไม่ได้เลย ถ้าใครคุมหิวยากแบบที่อุ๋ยเคยเป็น อยากลองใช้ตัวช่วยจากธรรมชาติ ที่ช่วยให้คุณคุมน้ำตาลและอินซูลินได้ง่ายขึ้นแบบไม่ต้องอดอาหาร ช่วยคุมน้ำตาลในเลือด คุมหิว คุมอินซูลินทำให้คุณทำ ไอ เอฟ ได้นานขึ้น ถ้าใครสนใจอยากได้ตัวช่วย พิมพ์สนใจหรือทักมาปรึกษาได้เลยค่ะ